ผลของการไม่มีธรรมะของมนุษย์เราก็จะเริ่มเห็นในปัจจุบันเนาะเริ่มมีการลบลาฆ่าฟันมีสงครามมีการทะเลาะเบาะแว้งเราก็พยายาม ตั้งอยู่ในธรรมละกันนะพยายามตั้งอยู่ในธรรมะ เพราะว่าผู้ที่ไม่มีธรรมะหรือสังคมที่ไม่มีธรรมะก็จะมีแต่การวิวาทกัน ลบลาฆ่าฟันกันก็ทำให้มนุษย์นั้นมีจำนวนลดลง พระศาสดาบอกว่าภิกขุทั้งหลายสมัยใด ราชาหรือผู้ปกครองทั้งหลายเนี่ยนะคือผู้ปกครองผู้ที่เป็นผู้นำประเทศนะ ไม่ตั้งอยู่ในธรรม สมัยนั้นราชยุทธ นะก็คือพวกข้าราชการ มาทั้งหลายเนี่ยก็ไม่ตั้งอยู่ในธรรมเมื่อข้าราชการหรือราชยุทธทั้งหลายไม่ตั้งอยู่ในธรรม พวกพราหมณ์และคบดีทั้งหลายก็ไม่ตั้งอยู่ในธรรม เมื่อพราหมณ์และคบดีทั้งหลายไม่ตั้งอยู่ในธรรม ชาวเมืองและชาวชนบททั้งหลายก็ไม่ตั้งอยู่ในธรรม พื้นฐานคนมีความโลภ มีความโกรธมีความหลงมีความพยาบาทมีความเบียดเบียนกันเป็นพื้นฐานอยู่แล้ว ดังนั้นการที่เขาจะมาฝืนจิตฝืนใจเพื่อให้เป็นคนดี ตั้งอยู่ในศีลธรรมมันก็ไม่เกิดขึ้น เพราะผู้ปกครองก็ยังไม่เห็นคุณค่าของความดีไม่เห็นคุณค่าของธรรมะใช่ไหม แล้วเขาจะ ประพฤติธรรมไปทำไม นะเขาจะทำความดีไปทำไม เมื่อพราหมณ์และคบดีทั้งหลายไม่ตั้งอยู่ในธรรมชาวเมืองและชาวชนบททั้งหลายก็ไม่ตั้งอยู่ในธรรม เมื่อชาวเมืองและชาวชนบททั้งหลายไม่ตั้งอยู่ในธรรม ดวงจันทร์และดวงอาทิตย์ก็มีปริวัติไม่สม่ำเสมอ ส่วนใหญ่เราไปโทษดวงจันทร์ดวงอาทิตย์ดวงดาว ดวงนั้นส่งผลให้เราอย่างนั้นอย่างนี้แต่เราเนี่ยเป็นตัวส่งผลให้ ดวงดาวทั้งหลายเลยนะสงสัย ถ้าดวงดาวมันพูดได้ก็คงจะบอกแล้วล่ะนะ ว่าขอให้มนุษย์ตั้งอยู่ในธรรมนะ ตัวเขาจะได้ไม่ต้องมีปริวัติไม่สม่ำเสมอ เมื่อดวงจันทร์และดวงอาทิตย์มีปริวัติไม่สม่ำเสมอ ดาวนักษัตรและดาวทั้งหลายก็มีปริวัติไม่สม่ำเสมอ ก็มีผลกระทบ กว้างขวางออกไป เมื่อดาวนักษัตรและดาวทั้งหลายมีปริวัติไม่สม่ำเสมอคืนและวันก็มีปริวัติไม่สม่ำเสมอ ก็มีผลกระทบ กว้างขวางออกไป เมื่อดาวนักษัตรและดาวทั้งหลายมีปริวัติไม่สม่ำเสมอคืนและวันก็มีปริวัติไม่สม่ำเสมอ คืนวันก็แปรปรวน นะ เมื่อคืนและวัน มีปริวัติไม่สม่ำเสมอเดือนและปักก็มีปริวัติไม่สม่ำเสมอ ส่งผลไปถึง <coughs> การโคจรของดวงดาวส่งผลมาถึงกลางคืนกลางวัน ส่งผลไปถึงเดือนและปีเดือนและปักมีปริวัติไม่สม่ำเสมอฤดูและปีก็ไม่สม่ำเสมอ เมื่อฤดูและปีไม่สม่ำเสมอ ลมทุกชนิดก็พัดไปไม่สม่ำเสมอ เมื่อลมแต่ละชนิดเนี่ยพัดไปไม่สม่ำเสมอ ปัญชสาคือระบบแห่งทิศทางลมอันถูกต้องก็แปรปรวน ปัญชสาแปรปรวนเทวดาทั้งหลายก็ละสัมละสายเมื่อเทวดาละสัมละสายฝนก็ตกลงมาอย่างไม่เหมาะสม เมื่อฝนตกลงมาอย่างไม่เหมาะสมพืชพันธุ์ข้าวทั้งหลายก็แก่สุกไม่สม่ำเสมอ เมื่อฝนตกลงมาอย่างไม่สม่ำเสมอไม่เหมาะสม พืชพันธุ์ข้าวทั้งหลายก็แก่สุกไม่สม่ำเสมอ ภิกขุทั้งหลายเมื่อมนุษย์ทั้งหลายบริโภคพืชพันธุ์ข้าวทั้งหลายอันมีความแก่สุกไม่สม่ำเสมอ ก็กลายเป็นผู้มีอายุสั้นผิวพรรณทรามทุพพลภาพและมีโรคภัยไข้เจ็บมาก เนี่ยเหตุปัจจัย มาจากการไม่มีธรรมะ นะ เราไม่ได้ เห็นความสำคัญของธรรมะเราดูในสังคมขนาดเราเป็นเมืองพุทธเรายัง ขาดซึ่งธรรมะคือบางทีมันมีพุทธแต่ชื่อนะ แต่ข้อปฏิบัติหรือเนื้อในเนี่ยเราห่างจากคำสอนของความเป็นพุทธที่แท้ นะที่ถูกต้อง อย่างพระสูตรนี้เวลามนุษย์ไม่มีธรรมเนี่ย พราหมณ์ทุกวันนี้มนุษย์กำหนัดแล้วด้วยความกำหนัดผิดธรรมถูกความโลภอย่างแรงกล้าครอบงำเห็นไหม ทุกคนโลภ แต่ละประเทศนี่โลภ อยากจะเกินดุลการค้าอยากจะเอาชนะเขาหมดน่ะ ผู้เจ้าบอกว่ามนุษย์กำหนัดแล้วด้วยความกำหนัดผิดธรรมถูกความโลภอย่างแรงกล้าครอบงำประกอบด้วยมิจฉาธรรม มนุษย์เหล่านั้นกำหนัดแล้วด้วยความกำหนัดผิดธรรมถูกความโลภอย่างแรงกล้าครอบงำประกอบด้วยมิจฉาธรรม ต่างก็ฉวยศัสตราอันคมเข้าเข่นฆ่านะเข้าฆ่าฟันกันและกันเพราะฉะนั้นมนุษย์จึงล้มตายเสียเป็นอันมาก ไม่มีใครฆ่ามนุษย์กับมนุษย์ฆ่ามนุษย์ด้วยกันเอง นะ เนี่ย เบียดเบียนกันเอง พราหมณ์แม้ข้อนี้เป็นเหตุเป็นปัจจัยเครื่องทำให้มนุษย์ทุกวันนี้หมดไปปรากฏว่ามีน้อยแม้บ้านก็ไม่เป็นบ้านแม้นิคมก็ไม่เป็นนิคม แม้นครก็ไม่เป็นนครแม้ชนบทก็ไม่เป็นชนบทมนุษย์กำหนัดแล้วด้วยความกำหนัดผิดธรรมถูกความโลภอย่างแรงกล้าครอบงำประกอบด้วยมิจฉาธรรม เมื่อมนุษย์เหล่านั้นกำหนัดแล้วด้วยความกำหนัดผิดธรรมถูกความโลภอย่างแรงกล้าครอบงำ ประกอบด้วยมิจฉาธรรมฝนก็ไม่ตกต้องตามฤดูกาลฉะนั้นจึงเกิดทุกข์พิกภัยข้าวกล้าเสียหายเป็นเพลี้ยไม่ได้ผล เพราะเหตุนั้นมนุษย์จึงล้มตายเป็นอันมาก ธรรมชาติก็แปรปรวนไปหมด นะ ก็ยังมีอีกหลายข้อนะ ทั้งหมดเนี่ยเรื่องเป็นเรื่องของธรรมะทั้งนั้นเลย ดังนั้นถ้าเราจะแก้ไขเนี่ยย้อนกลับมาด้วยการประพฤติธรรมตั้งใจประพฤติธรรมกัน นะเห็นความสำคัญของธรรมะเนี่ยเราเองก็มีความสุขในครอบครัวก็มีความสุข สังคมก็มีความสุข นะ เราขับรถไปเห็นคน หยุดรถให้คนข้ามถนนเราก็ รู้สึกดีกับเขานะ เห็นเขาให้ทางกันแบ่งปันกันเมตตา นะเรารู้สึกดี นะ แล้วเวลาเราถ้าเราไม่ฝึกนะ เมตตาให้อภัยเนี่ย พยาบาทมันจะนำไป เพราะอารมณ์มันก็มีอะไร นะ ถ้าไม่ยินดีก็ไปยินร้ายแล้วก็เฉยๆมันก็สามันเนี้ย ถ้าเรายินดีไม่ได้เมตตาไม่ได้มันก็ไปพยาบาทละ เราจะอุเบกขาได้ไหมล่ะ นะยิ่งยากตัวอุเบกขายิ่งยากใช่ไหม เราเสร็จวางจิตเป็นอุเบกขาเฉยๆ ก็ไม่ง่ายนะ เห็นปุ๊บนี่ปรุงแล้ว นะด่าไม่ได้ก็ด่าในใจ นะใจนี่ด่าตลอดเลยถ้าเปิดกระจกไปได้คงตะโกนด่ามันไปแล้วใช่ไหม ก็ฝากธรรมะไว้ประมาณนี้แหละ นะ วิธีภาวนาก็คงจะรู้กันเยอะแล้ว นะสำรวมอินทรีย์อยู่กับลมหายใจเนี่ย นะหลักการไม่มีอะไรซับซ้อน ความยากตรงที่จิตมันเร็วเกิดดับเร็วมากนะ อันนี้จะให้มันช้าลงได้อยู่ที่การฝึก ไม่มีวิธีอื่นแล้วนะ และไม่มีวิธีใดที่มันจะ ลัดกว่านี้นี่หาทางลัดสุดให้แล้ว นะ